สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ พบกับท่านผู้ชมเช้าวันนี้ 3 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ 7:30 น.โดยประมาณครับ ก็มาเล่าให้ฟังว่าในวันพรุ่งนี้คือวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 จะมีคนโชคดีนะครับ จะมีคนได้รถยนต์ได้ทองคำบางจังหวัดก็มีรถจักรยานยนต์ด้วยนะครับ และมีรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งในวันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้นะครับจะมีคนโชคดีหลายจังหวัด ซึ่งคนโชคดีเหล่านั้นก็คือ ผู้ที่เปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคกับธนาคารธกส.สมุดบัญชีเงินฝากเล่มแดงนี่แหละครับ ใครที่มีเงินฝาก 2,000 บาทขึ้นไปก็มีสิทธิ์ลุ้นโชค1สิทธิ์ใครมีเงินยอดเงินฝากมากๆฝากติดต่อกันยาวเกิน 3 เดือน จะได้ 2,000 บาทต่อ 1 สิทธิ์ ซึ่งธนาคารธกส.หลายจังหวัดเขาจะจับฉลากมอบโชคประจำจังหวัดนะครับเป็นโชคระดับจังหวัดครั้งที่ 2 ของปีพ.ศ. 2564 นะครับ ซึ่งธนาคารธกส.แต่ละจังหวัดนั้นเขาจะมอบโชคให้กับผู้เปิดบัญชีเล่มแดงนี่แหละครับ ผู้ฝากเงินบัญชีเล่มแดงนี่ครั้งที่ 1 ในเดือนสิงหาคมของทุกปีประมาณวันที่ 5 และครั้งที่ 2 อันนี้จะเป็นครั้งที่ 2 ของปีพ.ศ. 2564 ก็หลายจังหวัดจะจับฉลากมอบโชคให้กับผู้ฝากเงินบัญชีออมทรัพย์ทวีแดงเนี่ยครับบัญชีออมทรัพย์เล่มแดงนะครับออมทรัพย์ทวีโชคนี่หลายจังหวัดจะจัดวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 65 ก็ผู้โชคดีก็คือผู้เปิดบัญชีเงินฝากเหล่านี้แหละครับก็คาดว่าจะหลายจังหวัดจะมีคนได้รับรถยนต์ได้รับทองคำได้รับจักรยานยนต์นะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกคนทุกท่านที่เปิดบัญชีเล่มแดงขอให้ประสบความสำเร็จได้รางวัลใหญ่ๆนะครับ รางวัลใหญ่ๆก็เป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์ทองคำนะครับ หลายจังหวัดนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ การมอบโชคออมทรัพย์ทวีโชคผู้เปิดบัญชีสมุดเล่มแดงนี่แหละครับก็มีหลายจังหวัดที่จัดวันที่ 5 จับฉลากมอบโชคระดับจังหวัดครั้งที่ 2 ประจำปีพ.ศ. 2564 นี่หลายจังหวัดจัดวันที่ 5 แต่หลายจังหวัดจัดวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 65 ก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับผู้ฝากเงินบัญชีออมทรัพย์ทวีโชคเล่มแดงใครได้รางวัลใหญ่ๆก็คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ สวัสดีครับ